สวัสดีครับผมนายวัชรธร พลสวัสดิ์ วันนี้จะนำเสนอบทความวิชาการเรื่องการศึกษาปรับปรุงพื้นที่สำนักงานสำหรับการทำงานแบบยืดหยุ่นครับ พื้นที่สำนักงานเป็นทรัพยากรที่มีความสำคัญลำดับต้นๆขององค์กร การออกแบบพื้นที่สำนักงานให้มีความสอดคล้องกับรูปแบบการทำงานจะช่วยให้ประหยัดด้านงบประมาณและใช้พื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตรงกับเป้าหมายของการทำงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งองค์กรที่ต้องการปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานเป็นแบบยืดหยุ่น เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงทางด้านเทคโนโลยี ส่งผลให้องค์กรเหล่านี้ต้องมีการปรับเปลี่ยนสภาพแวดล้อมกายภาพในการทำงาน ทำให้การวิเคราะห์หาแนวทางในการปรับเปลี่ยนและการประเมินพื้นที่สำนักงานในรูปแบบใหม่ให้สอดคล้องกับความต้องการในการใช้งานพื้นที่จึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่ทุกองค์กรต้องมีการคำนึงถึง งานวิจัยนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาปัจจัยที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงพื้นที่สำนักงานทางด้านการออกแบบและการบริหารทรัพยากรอาคารของสำนักงานองค์กรที่ต้องการปรับเปลี่ยนพื้นที่ ให้มีวิธีการทำงานที่แบบมีความยืดหยุ่นมากขึ้น โดยที่มาและความสำคัญคือแนวโน้มแรงกดดันจากด้านเทคโนโลยีที่มีการเชื่อมทุกอย่างเข้าหากันอย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้น จากระบบอนาล็อกเข้าสู่ระบบดิจิตอลทำให้ธุรกิจต่างๆ หรือองค์กรต่างๆ ต้องมีการเปลี่ยนแปลงวิธีการดำเนินงาน ซึ่งเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรมของลูกค้าหรือผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไปทำให้องค์กรต่างๆ ต้องมีการวางแผนเกี่ยวกับการกำหนดยุทธศาสตร์ใหม่มุ่งเน้นเกี่ยวกับด้านเทคโนโลยี การวิเคราะห์ข้อมูล และเข้าถึงลูกค้าได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น โดยการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวส่งผลต่อการปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงานให้มีความยืดหยุ่นสูงขึ้นภายในองค์กร เพื่อลดช่องว่างภายในองค์กรเข้าถึงลูกค้าได้รวดเร็ว และยังส่งผลให้องค์กรต่างๆ มีความจำเป็นต้องมีการปรับเปลี่ยนพื้นที่สำนักงานให้ตอบสนองต่อเทคโนโลยี และการทำงานแบบยืดหยุ่นที่สูงขึ้นไปด้วย ระเบียบการวิจัย ศึกษาปัจจัยที่ส่งผลต่อการพัฒนาและการเปลี่ยนแปลงพื้นที่สำนักงานแบบยืดหยุ่น โดยมีการเก็บข้อมูลโดยใช้แบบสอบถาม โดยแบ่งออกเป็น 3 พื้นที่คือสำนักงาน กรณีศึกษา A ชั้นที่ 26 คือสำนักงานก่อนการปรับเปลี่ยนพื้นที่สำนักงานแบบยืดหยุ่น กรณีศึกษา A ชั้นที่ 27 และกรณีศึกษา B เป็นหลังการปรับเปลี่ยนพื้นที่สำนักงาน โดยทั้ง 3 พื้นที่นี้มีการทำงานรูปแบบเดียวกัน และวิเคราะห์ปัญหาในการปรับเปลี่ยนพื้นที่สำนักงานในองค์กรต่างๆ เพื่อรองรับการทำงานแบบยืดหยุ่น โดยใช้เครื่องมือคือการสัมภาษณ์ผู้บริหาร เพื่อหาแนวทางในการพัฒนาพื้นที่สำนักงานดังกล่าวในอนาคต และเหตุผลที่เกิดค่าความแตกต่างของความพึงพอใจในแต่ละปัจจัยเป็นจำนวนมาก ผลจากการวิจัยศึกษาแนวคิดและทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับการออกแบบพื้นที่สำนักงานและการทำงานแบบยืดหยุ่นผ่านกรณีศึกษาในกรุงเทพมหานคร เพื่อนำไปวิเคราะห์และเชื่อมโยงปัจจัยจากที่ได้จากค่าความพึงพอใจของบุคลากรผู้ใช้งานพื้นที่ก่อนและหลังการเปลี่ยนแปลงพื้นที่สำนักงาน เพื่อนำไปนำเสนอปัจจัยที่มีการส่งผลต่อการพัฒนาพื้นที่ในอนาคต ซึ่งจากการวิเคราะห์และศึกษาพบว่าปัจจัยที่ควรมีการคำนึงถึง เพื่อพัฒนาพื้นที่สำนักงานเป็นแบบยืดหยุ่นคือด้านความคล่องตัวและความต่อเนื่องในการทำงาน และการทำงานในพื้นที่ที่มีความหลากหลายนั้น จะต้องมีระบบที่รองรับการทำงานเหล่านั้นอย่างครบถ้วน เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ใช้งานพื้นที่ โดยปัจจัยเหล่านี้เป็นปัจจัยที่ต้องมีการคำนึงถึงเพื่อใช้ในการพัฒนาในการออกแบบพื้นที่สำนักงานแบบยืดหยุ่นในอนาคต